สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วค่ะทุกคนแบบ คืนนี้มาแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ กับชุด โอ้ชุดอุ่นๆเหมือนผ้าห่มเลยอะ <laughs> คืนนี้หนูหนูมาไล่ใส่แบบว่าชุดน่ารักมากๆเลยนะคะดู น่ารักน่ารักแบบว่า ชุดแบบเสื้อคลุมอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะกี่องศาหรอ หนูไม่รู้เลยว่ากี่องศาไม่ได้ดูเลย ขอบคุณนะคะ มีหมวกด้วยนะทุกคนนะนี่ดีดีดีมีหมวกด้วย <laughs> แบบว่าน่ารักมากเลยแต่วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกก่อน หนาวค่ะ อากาศเย็นมากๆเลยเพิ่งไปอาบน้ำห้วยมาน้ำไม่ไหลที่บ้านอ่ะ สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากอ่ากดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ มาแล้วมาแล้ววันนี้มาใส่นิดนึงนะคะ มาใส่ไม่กี่นาทีเองแตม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 อากาศเย็นมาก อากาศเย็นๆนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดอันนี้ได้นะส่งใจให้หนูได้เลยนะคะน้องส่งหูจูหัวใจเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะใครที่เข้ามาแล้วเนาะสวัสดีตอนเย็นค่ะทำอะไรกันอยู่คะกินข้าวกันหรือยังเอ่ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทานข้าวกันหรือยัง ด้านหลังใช่ไหมข้างหลังสวยใช่ไหมสวยมากคิดถึงเมื่อเช้าเขาได้ดูคลิปหนูแล้วบ้านตอนคลิปไปขูบอะไรได้ดูกันหรือยังคะขอบคุณมากเลยนะคะเขาได้ดูคลิปหนูแล้วบ้านที่คลิปที่หนูพาไปหาปลาลงปลาไหลในนี่มาอุ้ยหนาวมากช่วงนี้สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีจ้าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะคืนนี้อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นๆอีกคืนนึงนะคะอุ่น อุ่นมากเลยเสื้อเสื้อตัวนี้ <laughs> เหมือนมีผ้าห่มเลยนะคะเหมือนห่มผ้าห่มเลย ขอบคุณนะคะพูดคุยกันได้นะใครอยากจะถามอะไรถามได้นะคะเนาะ พี่พี่คนไหนที่อยากจะถามอยากรู้อะไรถามเข้ามาได้นะคะสดใสใช่คืนนี้แบบสดใสน่ารู้น่ารักนิดนึงนะคะเนาะสบายดีค่ะอากาศเย็นลงเรื่อยๆเลยนะคะเย็นมาก น้องใครก็หนาวแล้วหรอดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศแบบไม่ต้องพูดถึงเลยอากาศแบบเปลี่ยนไปบ่อยมากนะบุตรที่เช ตาขิวใช่ไหมคะนะบุตรที่เชสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันอาทิตย์ยามแบบหนาวๆนะคะเนาะคืนนี้อากาศแบบหนาวเย็นมากๆเลยมาไลฟ์สดดึกๆนิดนึงเวลาทุ่มนิดๆนะคะเนาะ ทักทายจ้า ฝากอันนี้ให้หน่อยนะฝากส่งหัวจนหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หัวใจน่ารักน่ารัก <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว โอ้โหวันนี้อยู่สองชั่วโมงไม่ไหวอ่ะอากาศมันเย็นเกิน หน้าบ้านสองชั่วโมงไม่ไหวต้องทำงานอีกไงถ้าไม่ได้ทำงานถ้าไม่ได้ลงคลิปในอ่าใน YouTube อ่ะก็จะไลฟ์สดแบบนานๆนานๆได้เลยนะคะแต่ว่าอุ๊ย อุ๊ยเธออยู่เฉยๆซิสิไม่ต้องเร่ง แม่บอกไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นอยู่เฉยๆหน้าลงหน้าลงหน้าลง แม่คือน้องหมามันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันชอบเอากล้องหนูมาสั่นใช่ค่ะอากาศหนาวค่ะพี่ น้องหมามาจะมาเล่นใกล้ๆหนูอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะหนาวค่ะบนดอยหนาวเย็นมากๆเลยคิดถึงคิดถึงเหมือนกันเลยค่ะคิดถึงพี่ๆทุกคนคืนนี้ก็เลยมาหน้าไลฟ์สดพูดคุยกันหนูอยู่จังหวัดเชียงรายค่ะเป็นคนเชียงรายนะคะ ขอบคุณค่ะอยู่จังหวัดไหนกับบ้านคะ ก็เฉียวกูมา ตะหลิงกลักกูมา <laughs> อยู่ที่เฉยไม่เป็นเนี่ยเนี่ย ไม่น้องมันชอบมาเล่นอันเนี้ย อยู่เฉยๆ เห็นไหม ก็แม่หล่นแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะประมาณนี้แหละ แม่น้องหมามันเล่นก้อนหนูจนแบบอันนี้แล้วอ่ะ ตั้งก้อนใหญ่แล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะสวยงามขอบคุณค่ะอากาศดีค่ะพี่ใช่อากาศมันจะเย็นๆนิดนึงนะคะอากาศเย็นอากาศดีมากๆเลยอันนี้จะเป็นวิวหน้าบ้านนะคะขอบคุณค่ะที่แชงอ่ะขึ้นหนูฝึกกลันทุกคนเลยคุณต่อ ชอบมาเล่นเวลาที่อันเนี้ย เราไลฟ์สดอ่ะชอบมาวิ่งเล่นแล้วก็มากวนกวนกวน ขอบคุณค่ะ พูดคุยกันได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะเนาะพูดคุยกันได้กับอ่าวิวสวยๆวิวสวยมากคืนนี้แบบอากาศคือแบบดีมากๆเลยนะคะเนาะ รายงานตัวแฟนตัวอยู่เลยเหรอขอบคุณค่ะฝากฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะหนาวค่ะอากาศเย็นอากาศเย็นโรเรื่อยๆเลยนะคะเนาะวันนี้วันนี้ที่บ้านเหรอเดี๋ยวหนูดูก่อนว่าวันนี้ประมาณกี่องศานะคะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้อันนี้เลย ไม่ค่อยได้ดูว่าประมาณกี่องศาอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูให้ว่าคืนนี้ประมาณกี่องศาอุ้ยอยากย้ายไปอยู่นะจ๊ะถ้าหนูย้ายไปกรุงเทพแล้วใครจะเป็นคนไทยคลิปให้พี่ๆชมเหรอคะคืนนี้ รู้สึกเหมือน ยี่สิบยี่สิบองศาค่ะพี่ยี่สิบค่ะ อืม ยี่สิบ ไม่บอกว่าทำเมนูอะไรไว้ให้พี่ๆได้อันนี้ดีกว่านะคะไว้ให้พี่พี่ๆค่อยไปชมในคลิปเอานะคะเนาะ ไม่เจอหรอไม่เจอแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในเมืองหนูอยู่บนดอยนะคะเนาะสวัสดีค่ะอากาศหนาวมากเลยนะคะดูดูคืนนี้แบบว่าหนูใส่ ดูแบบหนูใส่เสื้อแบบว่าดูดีน่ารักไหม <laughs> น่ารักแบบตามูตามีมากๆเลยหนูใส่เสื้อแบบน่ารักน่ารักมากไปเสื้อคนเพราะว่าอากาศมันจะเย็นไง มันเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าห่มเลย <laughs> สวัสดีค่ะมันอุ่นเหมือนผ้าห่มเลยคือแบบดีมากขอบคุณค่ะ มีน้ำอุ่นไหมมีอ่าน้ำอุ่นไม่มีค่ะต้องต้มน้ำอาบนะคะโนตาหลิวกุมานาสุนิว ต้องต้มน้ำอาบอะค่ะไม่มีน้ำอุ่น แต่ว่าไม่ถือกับว่าต้องต้มน้ำอาบนะเพราะว่าเราอาบน้ำก่อนที่จะดึกเกินอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกันเลยสารคามก็เย็นบ้านหนูก็อากาศเย็นมากๆเลยนะคะนอกอากาศหนาวเหมือนกันเลยหนาวเย็นเย็นลงลงเรื่อยๆเลยแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะขนาดตอนนี้นะตอนเช้าว่าประมาณสักเก้าโมงหมอกยันหนามากเลยข้างนอกตรงนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีอันนี้ด้วยนะไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ก็ไม่มีแดดเลยหนาวเย็นเย็น อากาศหนาวค่ะพี่ที่บ้านอากาศหนาวมากเลยซีจากที่ไหนนะภูเก็ตหรอขอบคุณค่ะฝากอันนี้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ค่ะ แชร์ให้แล้วใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะคะแชร์หน้าโปรไฟล์หรือว่าแชร์ในกลุ่มต่างๆได้เลยนะคะพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วอยากจะรู้เรื่องอยากจะสอบถามอะไรถามเข้ามาได้นะคะเนาะทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย สบายดีเจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะเนาะคือก่อนมาไลฟ์แล้วก็มาไลฟ์สดอีกคืนนึง ถ้าหนูมาใกล้มันก็จะบาวิวถ้าหนูก็ถอยไปไกลๆนิดนึงสวัสดีค่ะกินข้าวกับอะไรกันคะเย็นนี้ทานข้าวกับอะไรกันเอ่ย หนาวค่ะช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยดูแลสุขภาพเหมือนกันเลยนะคะทุกคนก็ดูแลตัวเองดูแลตัวเองนะคะเนาะดูแลสุขสุขภาพกันนะคะเนาะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนบ่อยมากๆเลยมัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็ไม่มีแดดอะไรประมาณเนี้ยแต่หลักๆแล้วมันก็จะอันนี้มากกว่าเนาะจะค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะหนาวมากกว่าขอบคุณนะคะ วิวก็สวยสวยคืนนี้อากาศคือแบบดีเลย แต่ว่ามันมีลมอยู่นะมันก็มีลมอยู่นิดๆนะคะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะ อยู่จังหวัดไหนกับบ้านคะ วันนี้ไปทำอะไรกันมาบ้างอ๋อช่วงปีใหม่พี่ๆไปเที่ยวที่ไหนกับบ้านคะ พูดคุยกันได้นะ ใครจะถามอะไรถามได้นะคะปีใหม่ไปเที่ยวไหนกับบ้านเอ่ยวันหยุดยาว ไปเขาดาวที่ไหนกับบ้านคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าไทยกันหน่อยค่ะที่เข้ามาแล้ว <laughs> ทำไมเขาไม่หายไปหมดแล้วอะ ตอนที่เขาไม่ถ่ายเมื่อกี้นี้เขาไม่ยังขึ้นอยู่เลย ทำไมเขาไม่ไม่มีแล้วอะไม่เห็นเขาไม่แล้วอะเขาไม่นิ่งไปเลยอะ อืม เมื่อกี้ยังเห็นคอมเมนต์อยู่เลยตอนนี้คอมเมนต์หายไปหมดแล้ว ขอบคุณเจ้า เขาไม่หายไปหมดแล้วว่า ทำไมเป็นเจสซี่ ทำไมเงียบแบบนี้ หรือว่ายังไง เงียบจัง เงียบจะเลยคุยกันหนูก็ได้นะคะใครที่เข้ามาแล้วเนาะขอบคุณมากเลยค่ะ
ชื่อชื่อ
ชมวิวสวยๆกับบรรยากาศหน้าบ้าน ทำไมเขาไม่ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> อุ้ยแปลกจัง นั่นเป็นคนคุยกับหนูแล้วเหรอให้หนูคุยคนเดียวเหรอตอนนี้อ่ะ อืมอืมเป็นเจ้าไดเนาะ ทำไมให้หนูไม่คนเดียว อืม แม่ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวมันมากัดนะ เดี๋ยวมันกัด เดี๋ยวมันกัด ขอบคุณค่ะ นอกสีมันอันเนี้ยมันชอบมาเล่น ไปในกันไปไหม มาแล้วมาแล้วมันชอบมันกัดเล่นอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวมันกัดกัน เงียบแล้วไล่หมาไปแล้ว มันมาชอบมาเล่นทำไมคนนี้เขาไม่มาไม่ขึ้นเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร เขาไม่มันหายหมดแล้วว่ะ อืม ทำไมเป็นเจ้าซ้าย ทำไมเขาไม่มันหายไป ขอบคุณนะคะใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะ ใครอยากจะถามอะไรถามได้นะคะทุกคนสอบถามก็ได้เลยนะพูดคุยทักทายกันได้แต่หนูแปลกใจว่าทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน สี ติดเช็คมา เดี๋ยวฉันจะตีแล้วสีเธอ บอกให้อยู่เฉยๆไม่อยู่นะเดี๋ยวแม่จะตีเธอละ บอกให้อยู่เฉยๆบอกให้อยู่เฉยๆขอบคุณนะคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมเขาไม่ไม่มีเลย แปดจานแปดจานแปดจาน เดี๋ยวดูก่อนนะทำไมคอมเมนต์มันไม่ คือ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะแต่ว่าในเนี้ยคอมเมนต์มันจะไม่ขึ้นที่นี่ก็คือแบบขึ้น ขอบคุณค่ะแต่ที่นี่มันคือสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะที่นี่คือคอมเมนต์หนูคอมเมนต์ของพี่ๆอ่ะมันจะไม่ขึ้นไม่เห็นเลย น่ารักใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยค่ะในเนี้ยมันจะไม่ขึ้นแต่ว่าในคอมเมนต์ของพี่ๆทุกคนอ่ะคือแบบมันจะขึ้นนะขอบคุณมากๆเลยค่ะอ๋อมาเป็นที่เฟซเหรอ อ๋อหนูก็ไม่แน่ใจนะคะหนูเป็นคนเทอไทยค่ะพี่อยู่หมู่บ้านแม่สะลองในนะคะเป็นคนเทอไทยเจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วอันนี้ได้นะพูดคุยกันได้ ส่งหัวใจน่ารักน่ารักมาให้หนูได้เลยนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคือเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมคอมเมนต์แบบมันไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอเรามาอีกอันมาดูอีกอันนึงมันก็มันก็ขึ้นนะ พอดูอีกอันนึงแล้วมันก็ขึ้นขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน่ารักจังขอบคุณมากเลยนะคะพูดคุยทักทายกันได้นะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันได้เด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอากาศหนาวแล้ว อะไรนะ มาเลยมาเลยขึ้นมาบนดอยกันมาสามผากับบนดอยกันนะคะเนาะยังไม่มีเลยค่ะยังบอกมีแฟนจ้าอยู่ในสถานะโสดค่ะ ยังไม่มีอันนี้ก็คือหนูอ่านคอมเมนต์จากอีกอันนึงไปนะคะเพราะว่ามันไม่อันเนี้ย มันในเฟซในเฟซจอตัวเนี้ยมันจะไม่ขึ้นคอมเมนต์นะคะส่งหัวใจรัวๆให้หน่อยใครที่เข้ามาแล้วส่งหัวโจหัวใจรัวๆเข้ามาพูดคุยกันได้สวัสดีค่ะไว้มาเยี่ยมใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะคะเนาะขอบคุณที่เข้ามาไว้ทักทายกันนะคะเนาะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เนอะคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะเนาะ อุ้ยอุ่นอุ่นอุ่น อุ่นมาก ตัวนี้มันจะอุ่นขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรปกติแล้วมันจะไม่เป็นอ่ะคอมเมนต์อ่ะ ซีไม่ต้องเล่น อยู่เฉยๆสิ เวลานี่ไม่ไลฟ์สดนี่ไม่เล่นเวลาฉันไลฟ์สดนี่มันเล่นมาเร็วมาเร็วมาหน้านี้ชมพูละที่มือ นั่งลง นั่ง นั่งเออที่มือที่มือตะที่มือตะ ขอบคุณค่ะหนูไม่ได้กินข้าวเลยค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าอ่าเพิ่งไปอาบนมอาบน้ำในน้ำห้วยกันมาแล้วก็มาไลฟ์สดเลยอย่างนี้นะคะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาดาวอยู่บ้านค่ะปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะอยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปที่ไหนเลยค่ะ อยู่กับครอบครัวหมดเลยนะคะเนาะขอบคุณเจ้าสวัสดีค่ะมื้อเย็นยังไม่ได้กินเลยนะคะกินผลไม้พอแล้วค่ะไม่ได้กินมื้อเย็น กินผลไม้ก็อิ่มแล้วนะคะเนาะคนถามกินข้าวกันหรือยังคะอยู่จังหวัดไหนจังหวัดไหนแต่ละแต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้อากาศดีไหมคะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะแต่ละพื้นที่ขอบคุณค่ะสบายดีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ตัวอ้นอยู่ค่ะเลี้ยอยู่ปกตินะคะพี่ๆตอนนี้ก็คือเริ่มขยายพาออกเยอะแล้วเลี้ยอยู่ปกติค่ะมีหลายตัวเลยต้อนรับสมาชิกใหม่สามตัวเข้ามาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะน่ารักใช่ไหมฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ว่าทำเพจหรือว่าทำ ยูทูบ อะไรต่างๆนะคะก็สามารถไปกดติดตามด้วยนะคะแล้วชูวิวจะเปิดเดือนกุมภาค่ะพี่ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะเนาะสวัสดีตอนเย็นนะคะน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะเนาะกทมยี่สิบสามบนดอยยี่สิบค่ะ ยี่สิบองศานะคะขอบคุณมากเลยนะ ไปเลยไปไปสีไปเลยไปเลยไป ไปให้เลย ไม่มันชอบมันเล่นแล้วมันกัดมันไม่ได้ยินเลยอะขอบคุณนะคะหนูไล่หมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไล่น้องหมาลงไปข้างล่างสวยน่ารักขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะน้องพูดคุยทันพูดคุยกันได้นะ <laughs> ไม่ได้โดดสภาก็คือก็คือแบบว่าเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะหมามันกัดเอ่อมันเล่นกันน่ะแล้วมันเสียดันไงก็เลยอันนี้ก็เลยให้น้องลงไปข้างล่างนะคะขอบคุณค่ะวิวสวยใช่ไหม วิวหรือว่าหนูสวยคะวิวน่าจะสวยใช่ไหมขอบคุณนะคะพี่จิบโอ้อยู่จังหวัดพิจิตรนู่นรออยู่ไกลมากเลยนะคะเนาะ อู้จังหวัดอุตรดิตถ์ก็หนาวแล้วใช่ไหมหลายๆจังหวัดก็เริ่มหนาวกันแล้วนะคะเหมือนกันเลยเนาะ อากาศเย็นมากเลยใช่ค่ะช่วงนี้อากาศจะเย็นมากๆเลยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนไปบ่อยมากๆนะคะช่วงนี้เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะ จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าจังหวัดหนูฝนว่าน่าทุกจังหวัดมาสู้จังหวัดอันนี้ไม่ได้บนดอยบ้านเราไม่ได้เรามันใช่ไหมหมู่ดอยบ้านพวกหนูจะหนาวกว่าเยอะแน่ๆเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อยู่จังหวัดอะไรนะหนาวมากเลยเขาบอกว่าจังหวัดอันนี้ก็หนาวอุตรดิตถ์ก็หนาวอุ้ยหนาวแบบหลายๆจังหวัดเลยนะคะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเนาะพี่ๆก็เหมือนกันค่ะบนดอยบ้านหนูน้ำบุตุหนูยาสุกไว้น้ำบุจ้า หนูยาสุกไว้น้ำบุจ้า สวัสดีค่ะ โอ้อยู่ใกล้อยู่นะเนี่ยอยู่ใต้สุราษฎร์เลยนะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เลี้ยงอยู่ปกตินะคะเลี้ยงเลี้ยงอยู่ปกติตัวอ้นก็มีนะคะเนาะเพราะว่าอ่ายังไม่ได้อันนี้เนาะยังไม่ได้ปล่อยหมดยาเลี้ยงอยู่ประมาณตอนนี้ประมาณสิบสี่ตัวแล้วก็ยังมีอีกตัวน้อยๆเพิ่มเข้ามาอีกด้านหลายตัวเนี่ยก็ขยายมันจะเริ่มขยายขยายออกมาหมดแล้วนะคะเนาะขอบคุณค่ะ แต่ว่าอยู่จังหวัดตากเลยเหรอขอบคุณมากเลยนะคะฮสวัสดีทุกคนเลยนะคือมันไม่ได้คือคอมเมนต์แค่ตุในเฟซหนูมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะคือมันไม่ได้มันไม่มีคอมเมนต์ขึ้นตรงนี้แล้วก็หนูก็เลยเอาอีกอันนึงเนี่ยมาดูใจแพรแล้วดูเออคอมเมนต์ของพี่ๆอ่านไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะเหมือนกันเลยค่ะไม่มีฝนค่ะมีแต่อันนี้อย่างเดียวเลย มีแต่หมอกสวยๆนะคะเนาะ นครพนมก็หนาวเย็นเหมือนกันเลยใช่ไหมแสดงว่าทุกจังหวัดเริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วเนาะใครที่มีเพจจะขึ้นเหนือนะคะเนาะยินดีต้อนรับนะคะมาชมบรรยากาศสวยๆมาละลมหนาวกันได้นะคะในบนดอยไม่ว่าจะเป็นแถวบ้านหนูหรือว่าไปอู้หลายๆจังหวัดเชียงรายเนาะส่วนใหญ่ก็เขาเอ่อคนในเมืองก็น่าจะขึ้นมาเที่ยวบนดอยกันเยอะเนาะเพราะว่ามารับลมหนาวกันแล้วก็จะมีดอกไม้บานดอกซากุระเริ่มบานแล้วสวยมากจริงดอกซากุระก็เริ่มบานกันแล้วนะคะเนาะขอบคุณค่ะเนาะฝนจะอ่าไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ของพี่ๆทุกคนนะคะเนาะพี่ๆสามารถไม่มาให้ใหม่ได้นะคะเนาะขอบคุณค่ะใช่ค่ะหนาวเต็มตัวแล้วค่ะจริงๆนะคะขอบคุณขอบคุณมากเลยนะสามารถไม่มาใหม่ได้นะเพราะว่า มันเป็นสองจอให้หนูดู มันเป็นแค่จอเดียวไงก็เลยแบบอันนี้เนาะนิดนึงนะคะเนาะต่อขอเอ่อหลายๆคนไม่ค่อยทานนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะคนถามก็เหมือนกันนะคะเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนเลยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วอย่างหนึ่งคือจะปีใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะ เหมือนกันเลยค่ะหนาวมากเลยไม่หนาวไม่ได้แล้วแหละมันถึงเวลาแล้วนะคะเนาะ ใช่ค่ะหนูอยู่หนูอยู่แม่สลองในนะคะเป็นคนเทอดไทยค่ะสวัสดีค่ะอากาศเย็นมากๆเลยใช่ค่ะอากาศหนาวมาก ดูวิวข้างหลังคือแบบสวยๆแล้วตอนเช้าว่าเก้าโมงเก้าโมงก็ยังแบบหมอกหนาจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะอ่าแบบไหนเอ่ยบอแบบแบบประมาณไหนอ่ะหนูไม่เข้าใจขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่ใช่มันเยอะเกินก็ไม่ไหวนะ <laughs> มีได้กี่คนอ่ะสี่ตอนตอนตอนนี้อยู่กันอยู่สี่คนอีกสองคนเนี่ยอ่าอีกสองคนอะลาอีกสองคนอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็ที่เหลือสี่คนอะอยู่ที่บ้านก็เสียได้วิ่งไปวิ่งเล่นมาอย่างนี้แหละคือแต่คืนนี้จะเงียบนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้น้องๆต้องไปโรงเรียนไงต้องเข้านอนกันอะไรประมาณเนี้ยขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะพูดคุยกันได้นะคะทักทายกันได้เด้อใครที่เข้ามาแล้วนะคะเนาะเป็นกำลังกำลังใจ ได้นะคะใครอยากให้น้องฝนถ่ายคลิปแบบไหนอะไรก็พี่ๆสามารถไม่มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปหนูด้วยนะ ช่วงนี้นี่เอ่ออะไรแล้วก็หนักมากเลยปีใหม่น่ะอยู่บ้านค่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยก็จะมีเทศกาลอ่าปีใหม่ขออาชนเผ่าอาขาแล้วก็ชนเผ่าม้งค่ะหนูก็จะไปถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมขอแต่ละชนเผ่าว่ามีความแตกต่างกันยังไงแล้วมีความเปลี่ยนอ่ามีความเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วหรือว่าอะไรยังไงเนาะซึ่งน้องฝนก็ยังไม่เคยถ่ายให้ชมนะคะว่าอ่าปีใหม่ขออาขากับปีใหม่ม้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ปีใหม่ของหนูเองก็คือจะเป็นลาหูอย่างนี้นะคะเนาะว่าเป็นยังไงเนาะขอบคุณมากเลยนะคะก็จะถ่ายพยายามถ่ายประเพณีอะไรต่างๆให้พี่ๆได้ล่าชมเปลี่ยนจากการไปหาปูหาปลาบ้านอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเออน้องฝนอยากเห็นบรรยากาศแบบประเพณีอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะขอแต่ละชมเผ่าอย่างเนี้ยเดี๋ยวน้องฝนจะถ่ายให้ชมนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อากาศเย็นๆเงียบเงียบเลยขอบคุณนะจ๊ะพูดคุยกันได้นะใครที่เข้ามาแล้วนะคะถ้าไทยถ้าไทยอยากจะรู้อะไรนี่คะเข้ามาถามได้นะคะเนาะก็เม้นเม้นมานะคะเนาะอยากให้น้องฝนถ่ายคลิปแบบไหนยังไงอย่างเนี้ยจะได้อันนี้กันนะคะเนาะถ้าไหนที่ถ่ายได้เราก็จะถ่ายให้นะคะเนาะ ยังไม่มีค่ะพี่หนูยังไม่มีแฟนจ้า อายุยังไม่อายุยังน้อยอยู่อายุยังไม่ถึงไม่รีบค่ะไม่รีบค่อยๆไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ทำคิดให้พี่ๆได้เบื่อก่อน <laughs> แล้วก็ค่อยคิดเรื่องแฟนนะคะยังไม่มีเลยสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีเจ้าสวัสดีพี่ๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะเนาะ อ๋อมาเชียงมาเชียงรายเหรอ เชียงรายก็อากาศดีมากๆเลยนะมาเที่ยวหากันได้นะคะช่วงปีใหม่หรือว่าใครที่ได้ขึ้นมาบนดอยก็สามารถมาเที่ยวหาน้องฝนได้นะมาแวะหากันได้นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืมชอบดูบรรยากาศข้างหลังใช่ไหม ชอบดูบรรยากาศที่น้องฝนพาเข้าป่าหรือเปล่าแบบประมาณนั้นน่ะอากาศดีนะใช่ อากาศแบบดีดีเลย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับเลยนะใครที่จะมาคือถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะขึ้นดอยอ่ะคือหนูแนะนำให้มาช่วงที่ อ่าช่วงที่มีเทศกาลอะไรต่างๆเนาะมันจะได้เที่ยวหลายอย่างแล้วก็จะได้เห็น จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่พี่ๆไม่เคยเห็นประเพณีอะไรต่างๆแบบนี้เนาะก็อยากให้มาช่วยนะมากกว่านะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะส่งกำลังใจให้ตลอดเลยใช่ไหมใช่ค่ะหนูอยู่เอ่อจะอยู่ในหนูอ่ะเป็นคนเชียงรายแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมืองนะหนูจะอยู่บนดอยค่ะ บ้านหนูอยู่บนดอยนะสวัสดีค่ะเหมือนกันเลยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยอายุเท่ากัน <laughs> อายุเท่ากันเลยใช่ไหมเอ่อปีนี้ไปเข้าดาวที่ไหนกลับบ้านคะ ผัดเผ็ดปลาไหลเหรอขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูอยู่แม่สลอในค่ะ วิผัดเผ็ดปลาไหลยังไม่ได้ทำเลยค่ะปีนี้ยังไม่ได้ทำผัดเผ็ดปลาไหลเลยเดี๋ยวเราติดตามเอา วิปลาไหลเยอะนะปรากฏที่หนูไปคูอ่ะอูเจอตัวใหญ่ๆตัวเท่าเด้ ที่หนูไปขุดลงนั่นน่ะเจอตู้ ใหญ่ไม่กล้าจับเลยแล้วมาเจองูด้วยอ่ะโอ้โหยิ่งไปอีกเลยอ่ะคิดอย่างเนี้ย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะขึ้นมาได้ค่ะ ได้ถ้ามีโอกาสนะมาได้เลยนะคะเนาะยินดีต้อนรับมาเที่ยวกันได้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะใหญ่ใหญ่เลยกลัวมาก จะจับแล้วปลาไหลมันไล่เรื่อยๆอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมเออน้องฝนจะจับแล้วอย่างนี้ไงเราเห็นงูอีกออนเลยไงทีเนี้ย ไม่กล้าจับเลยแล้วหนูเป็นคนที่กลัวงูมากเลยอะไรอย่างเงี้ย หนาวค่ะอากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะเนาะอายุยี่สิบสามค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ ใช่นี่ไงลมมันมีลมด้วยอากาศเย็นลงเรื่อยๆเลยนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ๆก็เหมือนกันอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะอากาศเปลี่ยนบ่อยช่วงนี้ ผู้คนก็เหมือนกันดูแลสุขภาพกันอากาศเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ทุกขวบแล้วเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะไว้ว่างๆเดี๋ยวหนูมาไลฟ์สดกับใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้คืนนี้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าไม่ถือเนาะเดี๋ยวไว้ไว้เดี๋ยวหนูว่าหนูจะมาไลฟ์สดแล้วก็พาอัปเดตให้ชมบรรยากาศต่างๆอะไรแบบประมาณนี้นะคะเนาะคืนนี้ก็ ไปแล้วนะคะฝันดีนะทุกคนไปทำงานก่อนนะคะแล้วชมคลิปพรุ่งนี้เช้าใน YouTube กันนะคะเนาะสวัสดีค่ะฝันดีนะคะบ๊ายบาย